สวัสดีครับผม มาพ้อกันยามแลงแล้ว มื้อนี้สิมา นี่ครับ ปกดี หรือว่าดีวัวนะครับ นี่แหละ พก มัน อืม เดี๋ยวสิเราสิมาแปลง สิมาแปลงมา แปลงไว้ได้กิน เก็บไว้ได้กินโดนๆครับผม นี่พกดี ดีวัวดีวัว นี่ เดี๋ยวจะมาเอาจะมาต้มครับ นี่มาต้ม ครับ เอามาจ่อกันเลย นี่ครับพี่น้อง การที่เอาไปต้มนี่เราต้อง เอาแต่น้ำข้างในมัน ไปต้มนะครับเด้อ จะสิต้มหมดหมดพกนี่เด้ เดี๋ยวมันสิเป็นไข นี่ครับ จ่อออกเลย อู้ เราต้องเอาแต่นี่นะครับ อุ้ย โอ้ ปรุงจากนั้นเลย นี่เอาแต่น้ำดีไว้นะครับ อันนี้เก็บไว้ นี่ครับพี่น้อง นี่เราจะเอาไปต้ม เอาไปต้มนะครับได้นี่ ต้มแต่เอาแต่น้ำดีไปต้ม ถ้าเราพกมันใส่น้ำนี่มันจะเป็นไข พี่น้อง นี่ ไปเอาไปต้มเลยครับ นี่นี่ เดี๋ยวเราก็ลงไปต้มเลยครับ นี่ ผมสามารถได้ครับนี่ครับ แต่เราบ่ได้แปลงบ่ได้หยัง ผมแบบสุดๆเลยแหละ ผมแบบหูดับเลยดิ เดี๋ยว มันต้มต้มแล้ว แต่สิมีสูตรนะครับพี่น้องถ้าเบิ่งเอารอติดตามครับผม นี่ครับผม <coughs> นี่ หน้าตามัน นี่ครับ ครับ ต้มมาสักพักนะ เบิ่งสีน้ำนะครับ สีเขียวๆนี่ ขมสามารถได้ครับนี่ ขมหูดับตับไหม้เลย เบิ่งเอา นี่ ที่นี่เขาจะมาปรุง เราจะแปลงมาปรุง ด้วยตัวนี้ครับ นี่ น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลาในการใส่น้ำปลานี่ถ้าบีพก พกหนึ่งเนี่ย ใส่ประมาณสักนี้ครับ นี่ ใส่สักนี้นะครับเด้อ บีพกหนึ่งนี่เบิ่งกันนี่จากนี้ลงมาหานี่ แต่บีพกหนึ่ง มันสิพอดีครับผมขมมันสิขมลำพอดี นี่ แต่กับเวลาเก็บนี่มันสิบ่แยกน้ำแยกไข มันสิบ่เป็นไขเลยครับแต่เก็บไว้ในช่องฟิต แต่ไว้ในช่องฟิตมันก็บ่แข็งบ่ น้ำมันจะบ่เป็นน้ำแข็งนะครับ มาก็ใส่ ลาบใส่ก้อยได้ตามปกติเลย เบิ่งเด้อ ผมสิใส่ ใส่กันเห็นเลยครับ อันนี้เก็บไว้ได้เก็บไว้ถ้ากินได้เป็นปีเลยครับ นี่ เดี๋ยวเบิ่งกัน สิเลยกันมัน ถ้าบีสองพกนี่สามารถใส่ได้ขวดหนึ่งครับนี่น้ำปลาขวดหนึ่งเลยใส่ได้เลย บ่มีเค็มครับ มีแต่เพิ่มรสชาติ เดี๋ยว อ่ะอีกนิดหน่อยหน่อยหนึ่ง อีกนิดนึง อ่าโอเคครับผมนี่ประมาณนี้เด้อใส่ประมาณนี้น้ำปลาขวดหนึ่งขวดเปิดไม่ไหมเลยครับ น้ำปลายังก็ได้ครับ นี่ ประมาณนี้ ใส่ลงไปเลย นี่คือการแปลงปรุงไว้ กิน ได้เป็นปีนะครับ นี่ เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นนี่ มันสิบ่เป็นไขครับแต่เราต้มเอ่อ เอาพกมันมาต้มน้ำนี่ เอาพกมันมาต้มน้ำมันจะเป็นไขครับเนาะ เวลาเราไปแช่ช่องฟรีซหรือว่าหยังมันจะเป็นไข เป็นไขมันสิ มันจะเป็นเป็นก้อน นี่ถ้าเราต้มเอาพกมันต้มเอาพกมันต้มน้ำจั่งซี้ มันจะเป็นไข ถ้าเอาแต่น้ำดีมันต้มนี่มันสิบ่เป็นไข ไปลองเบิ่งครับ พี่น้อง นี่ แล้วก็เราก็ ประมาณส่ำนี้ครับนี่ นี่ อย่าสิไปซีมนะครับเด้อนี่อย่าไปซีมคือจั่ง ซีมคือจั่งน้ำต้มเด้อครับเด้อ ขมอำลำ นี่ส่ำนี้เราก็ไปใส่ลาบใส่ก้อยใส่ แจ่วใส่หยังได้ พอดีเลยครับนี่ส่ำนี้ เดี๋ยวเห็นละหม้อมันเดือดจะข้าวก่อน แป๊บหนึ่ง ครับผม กะว่ามันได้ที่แล้ว นี่ ในการละ จำนี่ ปิดแก๊สเลยครับเด้อ ปิดแก๊สเลย หลังนั้นแค่รอมันเย็นครับรอมันเย็นแล้วเราก็ กรอกใส่ขวดเก็บไว้ ครับผม เดี๋ยวถาเบิ่งตอนมันเย็นครับแล้วกรอกใส่ขวด นี่หลังจากมันเย็นแล้วนี่ มากรอกใส่ขวดนะครับนี่ผมกรอกไปได้ สักหน่อยหนึ่งแล้ว ในขวดน้ำปลาเก่าเลยครับเนี่ย ขวดน้ำขวดน้ำปลาเก่า มันจะกรอกใส่ขวดน้ำปลาเก่านี่แหละไป นี่ ครับ มันเย็นแล้ว มันจะกรอกใส่นี่ไว้ครับ อืม นี่ครับผม เอาเลย <coughs> กรอกใส่ขวดเลยครับ มันบ่มีอั่นกล้วย ได้ พันพันกระดาษใส่นี่ครับ โอ้ย ได้คือเก่า ให้มันกรอกง่ายๆครับ พกหนึ่งครับ ถ้าเรา ปรุงใส่น้ำปลาครับ ก็สิได้ประมาณขวดน้ำปลาหนึ่งนี่นะครับ นี่แหละ ก็สิได้อยู่ขวดน้ำปลาหนึ่ง เออ แค่นี้แหละ มา หมดเลย อ่ะ นี่ บวกสุดท้าย สิเหี่ยแหน่จักหน่อยเด้อบาดทีนี้ พอดีครับ นี่ ขวดหนึ่ง ขวดน้ำปลาหนึ่งพอดีครับ ครับพี่น้อง ใส่เป็นขวดเรียบร้อยแล้ว นี่ เราก็ได้ดีไว้ได้กิน ตลอดทั้งปีครับผมเก็บได้ ในซองในซองปิดในตู้เย็นเนี่ย บ่เป็นไข สูตรนี้ ไปลองเฮ็ดเบิ่งครับเด้อ สูตรหนุ่มทุ่งปะโคเอง อืม ครับ